สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมในการรักษาสิวของผมนะครับ ผมตอนนี้ผมอายุ 36 ปีแล้วนะครับผม
สเปคเลยอ่ะ
เป็นสิวมาตั้งแต่ช่วงวัยรุ่นนะครับ คือ รักษายังไงมันก็ไม่หายนะครับ คือไปหาหมอไปกดสิวไปอะไรก็แล้วนะครับ ไม่หายสักทีนะครับ มาหายเมื่อช่วงที่เป็นโควิดที่ผ่านมานี่เองนะครับผม คือ จริงๆแล้วอ่ะเราเป็นคนที่ เห็นว่าอันไหนดีก็ซื้อมาใช้ครีมซองเซเว่นเนาะอันไหนดีเราก็ซื้อมาใช้นะครับผมคือซื้อมาลองทุกอย่างเลยนะครับ แต่มันก็ไม่หายนะครับผม คืออันนี้จากประสบการณ์จริงๆนะครับในการรักษานะครับ คือผมใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่ง เนี่ยครับ ยูเชอรินนั่นเองนะครับยูเชอรินนะครับอันนี้จะเป็นโฟมล้างหน้านะครับคือโฟมล้างหน้าผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ยูเชอรินนะครับ Acne Oil Control นะครับ Pro Acne Solution เนี่ยครับ150 กรัมนะครับผม คือ มันใช้ดีมากครับผมใช้ดีจริงๆนะครับแต่ว่าราคาก็อาจจะค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ คือแต่ว่ามันใช้ได้นานมากนะครับเกือบครึ่งปีนะครับเนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ยครับโฟมล้างหน้าเนี่ยครับ คือดีสุดๆเลยนะครับบอกเลยว่าดีสุดๆเลยแต่ว่าคือผมจะบอกว่า ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะครับถ้าใช้แล้วเห็นผลไวอ่ะ มันจะไม่ดีกับหน้าเรานะครับ คือไอ้ตัวเนี้ยใช้มันก็ไม่ได้เห็นผลแบบ5วัน7วันหรอกนะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็นเวชสำอางเนาะคือตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าเอ้ยมันจะหายจริงปะวะราคามันสูงมากๆเลยนะ สรุปว่ามันดีจริงนะครับคือนอกจากจะเป็นตัวนี้แล้วนะครับตัวโฟมแล้วนะครับมันจะต้องมีตัวนี้ด้วยครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับเป็นตัวทากลางคืนนะครับผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ ยูเชอรินนะครับ Acne Oil Control Pro Acne Solution นะครับ AI Clearing Treatment นะครับเนี่ยครับ โหหลอดนี้ก็แพงมากเลยนะครับ40 มิลลิเองนะครับ คือแพงเหมือนกันนะครับเนี่ยเกือบพันนะครับทุกคนเกือบพันเนี่ยตัวเนี้ยอย่างโฟมเนี่ยก็ประมาณ500กว่าบาท600ประมาณนี้นะครับเนี่ยแต่ตัวเนี้ยแพงมากเลยนะครับแต่มันใช้ได้นานนะครับคือใช้ตัวเนี้ยใช้เฉพาะกลางคืนนะครับผมใช้เฉพาะกลางคืนนะครับคือแล้วก็ลูบนะครับลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าของเรานะครับตรงที่แบบว่าเรามีปัญหาสิวนะครับ เราจะเป็นตรงไหนนะครับคือมันดีจริงอะครับผมก็ไม่รู้สรรพคุณอะไรของมันมากมายแต่มันก็เกี่ยวกับสิวเนี่ยนะครับพวกสิวผดสิวอุดตันนะครับคือผมจะเป็นสิวผดเยอะนะครับผมแล้วก็เป็นสิวอุดตันเม็ดเล็กๆนะครับคือเวลาเราลูบหน้าเรานะครับมันจะเป็นแข็งๆนะครับนั่นแหละคือสิวอุดตันเนาะคือพอใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ คือใช้ตอนแรกอ่ะ มันจะแสบนะครับแสบแบบยิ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 บนะครับเหมือนมีอะไร เหมือนมดกัดอ่ะแต่ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเหมือนมีอะไรส้มๆเปรี้ยวๆมาราดหน้าเราอะครับยิบยิบยิบนิดนึงนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับ คือใช้แบบคืนแรกผ่านไป หุย รู้สึกหน้าโคตรดีเลย หน้าดีขึ้นเยอะเลยนะครับ คือถ้าใครไม่ชอบตัวนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะมีตัวแบบ เป็นซีรั่มก็มีนะครับ ตัวนั้นก็มีนะครับ ถ้าใครไม่ถูกกับตัวนั้น คือตัวนั้นอะผมไม่ค่อยถูกนะ ผมถูกกับตัวนี้มาก ผมรู้สึกว่า สิวยุบเร็วมาก แล้วไม่ได้ใช้แบบครีมแต้มสิวด้วยนะครับ ทุกคน คือ ก็ใช้แค่ตัวเนี้ย ผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งอะเรารู้สึกว่า สิวอะครับทุกคนใช้แรกๆเนาะอ่ะผมลืมบอกใช้แรกๆเหมือนสิวมันสิวอุดตันมันค่อยๆดันขึ้นนะแล้วมันก็หลุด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 เออมันดีจริงเว้ยมันหลุดออกของมันเองด้วยเออคือดี อันนี้คือจากประสบการณ์จริงนะครับ ไม่ได้มารีวิวให้เขานะ คือเราจะแชร์ประสบการณ์ว่าเราใช้จริงแล้วมันดีจริงนะครับ ทุกคน และอีกตัวนะครับ อันนี้เป็นตัวกลางวันนะครับ กลางวันเนาะ เนี่ยครับก็เป็นยูเชอรินเหมือนกันนะครับ Pro Acne Solution Day Matte นะครับ Whitening SPF 30 นะครับ ตัวนี้ก็ดีนะครับผมเป็นครีมกันแดดนะครับ SPF 30 นะครับ ทาตอนกลางวันนะครับ ผมก็จะใช้ตัวเนี้ยทาตอนกลางวัน คือปกติ เป็นคนที่ไม่อยากทาครีมอะไรนะครับ ตอนกลางวัน เพราะว่าเรารู้สึกว่า โอ้ยจะทาอะไรวะ หน้ามันเนาะ เราเป็นคนหน้ามันอยู่แล้วให้เราทาเนี่ย อย่างกลางคืนเห็นไหมผมทาครีมแล้วเนี่ย ก็จะมันๆประมาณนี้นะครับนะตัวนี้เนาะ เนี่ยทาตอน กลางวันนะครับทุกคน ผมใช้ ผลิตภัณฑ์ของ ยูเชอรินนะครับ 2 ปีเต็มๆแล้วนะครับ คือใช้มา 2 ปีเต็มๆนะครับ เนี่ย คือหน้าแบบว่า มันดีขึ้นแบบ คือเห็นได้ชัดเลยอะครับ ดีขึ้นมาก ไอตัวนี้จะเป็นปานดำนะครับ ทุกคนเนี่ยไม่ใช่รอยสิวนะเป็นปานดำคือหน้าเราแบบ จากคนที่แบบ หน้าแบบโอ้โหแบบ คือจะเป็นสิวตลอดแล้วเราก็จะแบบจะแคะมันนะครับผมแต่ตอนนี้มัน เออสิวเราหายไปหมดแล้วเว้ยเราดีใจมากเลย ก็เลยแบบว่า อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ คือลองมาใช้นะครับ เนี่ยมันดีจริง คือจริงๆมันมีขนาดแบบไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ก็มีนะ เป็นขนาดทดลองนะ ลองสั่งใน Shopee หรือว่า Lazada ก็มีนะครับ แบบมันจะเป็นหลอดเล็กๆอะครับ โฟมก็หลอดเล็กนะครับ มันจะเป็นเซตของมันนะครับ ยังไงก็ลองดูใน Shopee หรือว่า Lazada ก็ได้นะครับ แต่หาร้านที่เป็นร้านเป็นทางการของแอปด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของแท้ไหมเนาะ นะครับ เออ ผมลืมบอกมันมีอีกตัวหนึ่งเพิ่งมาใหม่ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ มันดีมากเนี่ยทุกคนแต่ราคาสูงมาก ผมซื้อมา 900 เกือบพัน ตัวนี้ก็แพงนะครับ รอยสิวมันลบเร็วมากเลยนะครับ ทุกคนรอยสิวที่แบบฝังลึกๆ ที่เป็นรอยดำมันหายเร็วมากผมใช้ตัวนี้ สมมติว่ามีสิวเม็ดหนึ่งมาเล็กน้อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็จะใช้นวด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 เฉพาะตรงที่เป็นสิว เนื้อครีมมันจะประมาณนี้นะครับ มันมาใหม่ เนื้อครีมมันจะประมาณนี้ เนี่ยครับ โอ้ยลืม เนี่ย เนื้อครีมมันจะเป็นเหลืองๆแบบ เหลืองๆใสๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ โอ้ยแพงอยู่นะ เสียดาย เนี่ยครับ ประมาณนี้ เนี่ย มันเป็นกลิ่นของเวชสำอางมากเลยนะครับ คือแล้วซึมเร็วมาก ไม่มี คือแนะนำเลยว่าตัวนี้ถ้าจะทานะครับ คือหลังจากที่ล้างหน้าเสร็จแล้วก็ ซับหน้าแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ทาตัวนี้เลยนะครับ ตรงที่เราเป็นรอยสิวเป็นสิวนะครับผม คือ มันทำให้รอยสิวแบบ จางเร็วมากนะครับ ทุกคนตัวนี้ดีมากมาใหม่นะครับ มาใหม่นะ มาใหม่นะครับ เนี่ยครับผม วันนี้นะครับผมก็มาแชร์ประสบการณ์ในการรักษาสิวมาตลอดชีวิตนะครับ ไม่หายนะครับ แต่มาหายเพราะ ยูเชอรินนะครับ ของเขาดีจริง มาหายเพราะพวกนี้นะครับ ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่ามันคุ้มและมันใช้ได้นานด้วยนะครับ คือก็เกือบครึ่งปีนะครับผมเนี่ยเกือบครึ่งปี เนี่ยครับ อันนี้ก็ประมาณ500กว่าบาท อันนี้เนาะทากลางคืนเนี่ยครับ ตัวนี้ประมาณเกือบพันอ่ะ ตัวนี้ก็ประมาณ 700-800 ประมาณนี้ครับผม ก็ 2-3 พันเนาะประมาณ 3,000 ก็นะก็คุ้มนะเกือบครึ่งปีนะครับ คือบางทีเราไปหาหมอที่คลินิกนะหมดเยอะกว่านี้อีกนะครับทุกคน คือผมไม่ได้ไปกดสิวไม่ได้ไปทำอะไรเลยนะครับเนี่ยหายเพราะพวกนี้โดยเฉพาะ แล้วทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ2 ปีผ่านไปเอ้ย2 ปีผ่านไปมันก็เราก็เรารู้สึกว่าเราถูกกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วเราก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆนะครับทุกคน คือมันดีจริงมันเป็นเวชสำอางมันไม่มีผลอะไรระยะยาวกับหน้าเรา ไม่ทำให้หน้าเราบาง ไม่ทำให้หน้าเราบางด้วยนะครับ คือมันดีมาก คือปกตินะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่เราใช้แล้วขาวเร็วโอ้โหมันเห็นผลเร็วมากไอ้ตัวนั้นแหละ น่าจะมีสารที่ทำให้หน้าเราพังในระยะยาวนะครับ คือย้ำนะครับผมอายุ 36 แล้วเนาะ36 แล้วนะครับ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะ ไม่ได้อยากแบบขาวใสอะไรมากมายนะครับ แค่อยากแบบว่าให้หน้าเราแบบเรียบเนียน เรียบเนียนนะครับผมแค่ประมาณนี้เองเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ ประสบการณ์ในการรักษาสิวของผมนะครับ มาฝากทุกๆคนนะครับ เผื่อว่าใครที่เป็นสิวนะครับ ก็ คือเอาคลิปผมไป ลองทำดูหรือว่าเอาผลิตภัณฑ์ที่ผมแนะนำเนี่ย ไปลองใช้ดูได้นะครับ แต่ต้องใช้เวลานะครับยูเชอรินนะครับเป็นเวชสำอางเนาะมันต้องใช้เวลาในการรักษาครับ จะให้เห็นผลเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับ คือผมอดทนใช้มาก็ครึ่งปีนะครับ ถึงจะแบบว่าหน้าดีขึ้นนะครับเพราะใช้แรกๆอ่ะเหมือนกับมันดันพวกสิวผดสิวอุดตันขึ้นมา แล้วก็ค่อยๆออกนะครับ มันก็หายนะครับผมยังไงก็ ถ้าใครแบบว่ายังเป็นสิวแล้วมันไม่หายสักทีลองดูนะครับ คือตัวนี้ดีจริงนะครับ ดีจริงๆนะครับยูเชอรินนะครับยูเชอรินเนาะ คือต้องกราบขอบพระคุณยูเชอรินมากเลยครับ คือทำให้สิวผมหายไปหมดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มา แนะนำนะครับ คือจากประสบการณ์จริงเนาะแนะนำนะครับว่ารักษาสิวยังไงมาตลอดชีวิตนะครับ ก็ได้ตัวนี้แหละครับ ยูเชอรินนะครับ พวก Pro Acne Solution นะครับเนี่ยสังเกตเลยหลอดจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับ ยังไงก็ไปจัดมาได้เลยนะครับวัตสันก็มีเนาะก็ Lazada แล้วก็ Shopee ก็มีนะครับ แต่ให้ซื้อที่ร้านที่เป็นทางการของแอปนะครับ น่าจะเป็นของแท้เนาะผมก็ไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นของแท้หรือของเทียมนะ ก็ไม่ได้โจมตีเขานะครับ ยังไงก็ ลองลองดูนะครับ ถ้ารักษาสิวยังไงก็ไม่หายลองตัวนี้นะครับ น่าดีขึ้นมากครับบอกเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย